สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชม วาย ทู เค วิบากบ้านๆทุกท่านครับ มารับชมรับฟังกันเลยนะครับว่าที่เห็นอยู่นี้เป็น รุ่น Honda Sonic หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี นะครับทำการจัดทรง ให้เป็นวิบากทรงสูตรลุยสวนสไตล์ วาย ทู เค วิบากบ้านๆ ชิ้นส่วนอุปกรณ์รอบคันแบบนี้เป็นขนาดไหนอย่างไรบ้าง เดี๋ยวผมจะรีวิวแบบละเอียดในคลิปนี้ เน้นย้ำนะครับชุดแต่งอุปกรณ์รอบคันแบบครบเซตจบที่นี่ที่เดียว สั่งที่ผมไปทำตามคลิปที่ผมปั้นได้นะครับติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้ที่แฟนเพจ Facebook วาย ทู เค วิบากบ้าน หรือสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ที่ขึ้นมาบนจอนี้นะครับ สแกนเพิ่มเพื่อนในไลน์แล้วทักแชทติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมโซนิคคันนี้ผมได้ทำการขึ้นโครงจากโครงเดิมของ Honda Sonic นะครับไปรับชมภาพ เล็กๆน้อยๆนะครับลดสภาพเดิมก่อนที่จะมาทำการปั้น ในสภาพนี้ ครับทำการขึ้นโครงและเก็บรายละเอียดใหม่ทั้งคันแบบนี้นะครับให้จบแบบนี้ เป็นวิบากไซส์ใหญ่นะครับจะใหญ่กว่ารุ่นพวก ซี อาร์ เอฟ อ่า หนึ่งร้อยสิบ เค ที เอ็ม หกสิบห้า แล้วก็ T อ่า ที ที อาร์ หนึ่งร้อยสิบ ที่ผมปั้นไปก่อนหน้านี้นะครับ มาเริ่มกันที่ชุดสีชุดเปลือกแฟริ่งครบชุดเปลือกถังเบาะแบบนี้ นะครับ ชุดสีชุดเปลือกแฟริ่งครบชุด เน้นย้ำนะครับ สามารถติดต่อสอบถามทักแชท นะครับสั่งออเดอร์ได้ที่ผมเลยนะฮะที่แฟนเพจ Facebook วาย ทู เค วิบากบ้านชุดสีที่เห็นอยู่นี้เป็นสีดำล้วน นะครับและปิดทับด้วยสติกเกอร์ อย่างหนาทนทานแบบนี้มีมากมายหลายรุ่นสำหรับสติกเกอร์ นะครับจะเป็นแบบหนา นะครับเคลือบเงา นะครับแค่ล้าง เช็ดก็เงาแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องขัดน้ำยาก็เงานะครับแบบนี้เลยนะ มันจะติดเต็มผืน ตัวชุดสีแบบนี้เพื่อปกปิดป้องกันรังสี ยู วี นะครับแสงแดดที่จะมากัดกร่อนทำให้ชุดสีเรา เสื่อมสภาพเร็วนะครับ ตัวเบาะเดิมมันจะเป็นสีดำนะฮะ แต่ผมทำการหุ้มนะครับด้วยผ้าหุ้มเบาะ มีหลากหลายสีนะครับสีแดงสีดำสีเขียวสีส้มสีน้ำเงิน สี ชมพู นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะฮะตัวถังน้ำมันรุ่นนี้นะครับถังน้ำมันจะเป็นถังใหญ่นะครับยาวลงมาถึงตรงนี้เลยนะจุได้ที่หกลิตรเหลือๆนะครับหกลิตรอ่าผมตวงแล้วเฉลี่ยอยู่ที่หกลิตรนะครับแต่ใส่ได้มากกว่านั้นนะครับใส่ได้มากกว่าหกลิตรอ่าอาจจะหกถึงเจ็ดลิตรประมาณนี้ครับผม ชุดขอบล้อยางนะครับขอบที่เห็นอยู่นี้นะครับล้อหน้าจะเป็นเบอร์สิบเก้านิ้ว ล้อหลังจะเป็นขอบ สิบเจ็ด นิ้ว นะครับหน้าตัดเท่าไหร่ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับไม่ต้องห่วงครับสั่งของจากผมไปได้สเปคตามที่ผมปั้นแน่นอนครับล้อยางหน้าขนาดเท่าไหร่ยางหลังขนาดเท่าไหร่ถึงจะใส่แล้วสมส่วนนะครับไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไป มาดูที่ตัวสวิงอาร์มสวิงอาร์มที่เห็นอยู่นี้เป็นสวิงอาร์มเดิมของ Honda Sonic นะครับผมทำการต่อด้วยต่อต่อ วาย ทู เค วิบากบ้าน ก่อนทำการต่อเนี่ยผมทำการตัดนะครับตัดออกเพราะว่าถ้าเราต่อเลยเดิมอาร์มเดิมๆเนี่ย เอาต่อต่อไปต่อเลยมันจะยาวไปนะครับมันจะไม่ได้ ทรงรถที่สวยมันจะไม่สมส่วนนะครับอ่ามันจะยาวไปดูไม่สวยนะครับ ทำการตัดออกไปเท่าไหร่กี่นิ้วแล้วต่อด้วยต่อต่อ วาย ทู เค นะครับท่านผู้ชมสั่งออเดอร์ชุดต่อต่อไปแล้วก็ติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้นะครับติดขัดตรงไหนผมสามารถไกด์ให้ได้ทุกจุดนะสำหรับท่านผู้ชมที่มีใจสนับสนุน วาย ทู เค วิบากบ้านขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ชุดดุมหลังนะครับชุดดุมหลังชุดเบรก ครบเซตแบบนี้นะครับปั๊มเบรกดิสหลังนะครับเป็นของ Honda Sonic ทั้งเซต มันสามารถที่จะหาซื้อนะครับหาซื้ออะไรทดแทน ลูกปืนล้อ อะไรต่างๆนะครับชุดโซ่สเตอร์ ผ้าเบรกนะครับมันสามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนี่คือข้อดีของรถวิบากงานสร้างนะครับ โซนิกใช้อะไรแบบไหนเราก็ใช้อะไรแบบนั้นเวฟใช้อะไรแบบไหนเราก็ใช้อะไรตลาดของเวฟของโซนิกของแดดของเทน่าอะไร เราก็ใช้ของที่มันมีในตลาดทั่วไปและมีราคาที่ ย่อมเยานะครับสำหรับรถสร้างครับผมโอเค สายเบรกเป็นสายเบรกแต่ง นะครับตัวปั๊มเบรกอ่าตัวปั๊มเบรกกระทุ้งอันนี้จะเป็นของแต่งนะครับมันจะสะดวก สบายง่ายต่องานสร้างมาก ซื้อมาจับใส่เข้าไปนะครับมี กระปุกน้ำมันเบรกในตัวเรียบร้อยนะครับอเนกประสงค์นะครับไม่เกะกะเทอะทะ ไม่มีสายระยงระยางให้มากมายนะฮะ แล้วก็ติดตั้งเข้าไปที่จุดเดิมของพักเท้า แบบนี้ นะครับพักเท้าก็เป็นพักเท้าชุด พักเท้าเนี่ยสเตย์พักเท้าเป็นพักเท้าเดิมของ Honda Sonic นะฮะแล้วก็ทำการ ตัดตัว พักเท้าออกไปนะครับแกนพักเท้าเดิมเนี่ยแล้วก็เชื่อมตัวพักเท้าชุดนี้เข้าไปมีพร้อมส่งทุก ทุกรายการนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้มันจะเป็นพักเท้าแบบพับได้แบบนี้ อ่า อ่าดีดกลับแบบนี้ไม่หักนะฮะ อ่าทั้งซ้ายและขวาแบบนี้เลยนะครับอ่าเชื่อมเข้าไปก็ง่ายๆในคลิปก็มีตัวอย่างให้ชม ครับผม ย้อนกลับมาดูที่ตัวโช้คหลังนะครับตัวโช้คหลังจะเป็นโช้คเดิมของ Honda Sonic และทำการต่อหูโช้คนะครับอ่าจะได้องศาของสวิงอาร์มแบบนี้ รถก็จะได้องศา อ่าหน้าและหลังที่ balance แบบนี้ นะครับเห็นไหมครับองศาของสวิงอาร์มจะดูสวย นะครับมันจะ slope ไปด้านหลังนิดหน่อย แบบนี้นะครับต่อแบบไหนอย่างไรนะครับท่านผู้ชมที่มีใจสนับสนุนกันนะครับผมมีวิธีการต่อให้ชมอยู่แล้ว นะฮะอ่าทำการแปลงที่ตัวโช้คตัวนี้นะครับแปลงที่หูยึด อ่าง่ายๆนะครับผมไม่ยากนะดู ตัวอย่างจากผมแล้วก็ทำตามได้แน่นอนครับผม ต่อมานะครับมาดูที่เครื่องยนต์ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เดิมของ Honda Sonic นะครับไม่มีการอัปเกรด ซี ซี แต่อย่างใดนะครับสำหรับรถคันนี้เป็น เอฟ ซี นะครับส่งรถเข้ามาปั้น นะเพื่อไปใช้ลุยงานไร่งานสวน นะครับสภาพ เดิมรถมาก็จะมาในสภาพแบบนี้ นะนะครับทำการเก็บสภาพใหม่ทั้งคันนะครับให้จบแบบนี้ เก็บทุกจุด นะครับหัวน็อตทุกจุด รายละเอียดปีกย่อยนะครับชิ้นส่วนไหนที่มาไม่ครบก็ทำการเบิกใส่จนครบ นะฮะและงบประมาณเท่าไหร่ในการปั้นต่อคันนะครับติดตามชมคลิปหน้า ในการแจ้งงบประมาณผมมีแจ้งทุกคันนะครับ ปั้นจบทำการรีวิวทดสอบการใช้งานจนจบนะฮะ โดดเล็กน้อยขึ้นเขาลุยน้ำและทำการรีวิวชิ้นส่วนให้ท่านผู้ชมได้รับชมแบบนี้ นะฮะและคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปแจ้งงบประมาณว่าจบไปที่เท่าไหร่ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับกดติดตามและกดกระดิ่งหลังเข้าไปติดตามเอาไว้เมื่อผมลงคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนไปที่ท่านผู้ชมโดยอัตโนมัติครับ อ่ะโอเคนะครับผ่านตัวเครื่องยนต์นะครับมาที่หม้อน้ำหม้อน้ำก็เป็นหม้อน้ำเดิมของ Honda Sonic เป็นท่อไอเสีย ตรงรุ่นของ Honda Sonic นะครับ อ่าแบบนี้เลยนะครับเป็นท่อสแตนเลสแท้นะครับสำหรับท่อทรงนี้มีที่นี่ที่เดียว วาย ทู เค วิบากบ้านๆนะครับเป็นงานสแตนเลสแท้ตั้งแต่คอท่อนะครับยาวมาจนถึง ตัว จุดสวมปลายท่อนะครับแบบนี้ อ่าเป็นงานสแตนเลสแท้ทั้งเส้นทั้งลำแบบนี้เลยนะครับเป็นปลาย เอฟ เอ็ม เอฟ แท้ นะครับจุดสวมตรงนี้อ่าผมจะเอาแบบให้เป็น ใส่ได้สองท่อนะครับท่อ เอฟ เอ็ม เอฟ แล้วก็ท่อ โยชิสามารถใส่ได้ก็แค่ตัดแปลงตัวปลายนี้ถ้าจะเอาไปใส่ปลายโยชิเนี่ยก็ใส่สวมใส่ได้เลยนะครับแต่ถ้าจะใส่ปลาย เอฟ เอ็ม เอฟ ก็แค่ตัดตัวกระบอกเหล็กที่ผม ออกแบบเชื่อมเพื่อใส่กับโยชิไว้ออกแล้วก็สวมตัวนี้เข้าไปแทนจบครับจุดยึดก็ยึดเข้าไปที่ตัวโครงรถแบบนั้น นะครับเสริมบูทออกมายึดด้วยน็อตเบอร์สิบสองแน่นๆถาวรเฉียบขาดตัวบังโคลนท้ายนะครับอันนี้ผมจะตัดเอาเป็นตัวตัวบังโคลนท้ายเดิมของ Honda Sonic ใส่เข้าไปนะครับแปลงใส่เข้าไป นะเพื่อป้องกันเศษหินดินโคลนนะครับที่มันจะเล็ดลอดเข้าไปที่ช่วงตัวเนี้ยตัวเครื่องตัวคาบูอะไรพวกเนี้ยนะครับมันสามารถกระเซ็นเล็ดลอดเข้ามาได้นะครับ ทำให้เครื่องยนต์มีอาการรวนอะไรต่างๆนะครับก็ตัดปัญหาตรงนี้ไปนะสำหรับ ตัวบังโคลนท้ายอ่ะให้ดูอีกทีหนึ่ง อ่ะตัดในรูปแบบนี้แล้วก็ยึดน็อตนะครับ อ่าน็อตตัวนี้จะเป็นชุดไฟทั้งคันนะครับเป็นชุดไฟเดิมของ Honda Sonic ชุดไฟเดิมมันจ่ายไฟได้เสถียรดีอยู่แล้วนะครับของเดิมโรงงานมันดีอยู่แล้วก็ใช้ชุดไฟเดิม ตัวคาบูจะเป็นคาบูเอ็นโปรนะครับ ตัดปัญหาเรื่องคาบูโซนิกลวนนะครับ ก็ใส่เป็นคาบูเอ็นโปรเข้าไปอ่ะไปดูฝั่งนู้นครับ อ่ะนะครับ ตัวคาบูก็จะอยู่ในนั้น และจุดที่สำคัญก็คือต้องติดก๊อกตัวนี้นะครับ เพราะถังน้ำมันจะเป็นถังน้ำมันแบบปล่อยสดไม่มีก๊อกปิดเปิดใต้ถังนะครับ จะใช้ก๊อกออโต้ตัวนี้นะครับ เมื่อเครื่องยนต์ทำงานมันจะจ่ายน้ำมันไปเลี้ยงที่คาบูโดยแบบสม่ำเสมอ นะฮะเมื่อเครื่องยนต์หยุดทำงานมันก็จะตัดการจ่ายน้ำมันนะครับจำเป็นจะต้องมีนะครับติดกรองน้ำมันเข้าไปด้วยนะอ่าเพื่อดักตะกอนเศษตะกอนฝุ่นอะไรต่างๆ ที่จะมันจะเข้าไปอุดตันในระบบ คาร์บูเรเตอร์นะครับทำให้ การจ่ายน้ำมันของคาร์บูเรเตอร์รวน แล้วก็น้ำมันรั่วใต้คาบูนะครับตัดปัญหาจุดนี้ไปสำคัญนะครับ ตัวนี้จะต้องมีโอเคครับ และแน่นอนอยู่แล้วนะครับสำหรับชุดกรองอากาศ ผมจะออกแบบโครงสร้างให้เป็นสำหรับใส่กับชุดกรองอากาศเดิมนะครับ เพราะกรองอากาศเดิมมันเป็นมิตรต่อเครื่องยนต์ มันสามารถดักฝุ่นดักตะดักตะกอนละอองอะไรต่างๆ ที่จะเข้าไปในระบบ อของตัวคาร์บูเรเตอร์กรองอากาศเดิมจะช่วยให้รถลุยน้ำลุยฝนได้สบาย นะครับอ่ะแบบนี้ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะไม่เห็นภาพนะครับ ก่อนที่จะไปพูดถึงโช้คหน้ารุ่นอะไรแบบไหนยังไงยาวเท่าไหร่นะครับ มาดูการทดสอบนะครับว่า โช้คหน้าแบบบ้านๆโช้คหลังแบบบ้านๆตัวต่อสวิงอาร์ม วาย ทู เค วิบากบ้าน การปั้นวิบากทรงสูตรลุยสวนสไตล์ วาย ทู เค วิบากบ้านๆแบบนี้ จะทำการลุยงานหนักไปไร่ไปสวนได้มากน้อยแค่ไหน ไปพักรับชมคลิปทดสอบเล็กๆน้อยๆแล้วกลับมาพูดคุยถึงชิ้นส่วนอื่นๆกันต่อยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งหลังกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไป ลุยกันเลย Let's go!
วิบากลุยสวนสไตล์ วาย ทู เค วิบากบ้านๆก็สามารถลุยงานหนักไปไร่ไปสวนได้สบายครับ มาพูดถึงชุดโช้คหน้ากันต่อ ชุดโช้คหน้าที่เห็นอยู่นี้เป็นโช้คหัวกลับ upside down นะครับ โช้ครุ่นนี้จะมีขนาดความยาวอยู่ สอง ความยาวนะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรและ แปดสิบเซนติเมตร และอันนี้คู่นี้โช้คที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ใส่กับรถคันนี้จะยาวอยู่ที่ แปดสิบเซนติเมตรนะครับเพื่อให้เข้ากับรูปทรงรถที่มีไซส์ขนาดที่ใหญ่นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นพวก ซี อาร์ เอฟ หนึ่งร้อยสิบ อะไรที่ผมปั้นมาก่อนหน้านี้ เค ที เอ็ม หกสิบห้า หรือ ที ที อาร์ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ก็จะเป็นรุ่น เจ็ดสิบห้า เซนนะครับ เพื่อให้เข้ากับสมส่วนของรุ่นที่ชุดสีที่เราจะปั้นแต่ละรุ่นมันจะแตกต่างกันออกไป แกนโช้คนะครับจะกว้างอยู่ที่ สามสิบสาม มิลนะครับ สามสิบสาม มิลจะเทียบเท่ากับโช้ครุ่นพวก วี อาร์ เค อาร์ อะไรพวกนั้นนะที่บางท่านบางคนนิยมใช้ไปแปลงใส่พวกตระกูลบังลมหรือพวกทรงสูตรแบบนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับสำหรับโช้ครุ่นนี้จะมีมากมายหลายสีสันให้ท่านผู้ชมได้เลือก มีทั้งสีทอง สีแดง สีดำ สีเงิน สีเขียว สีน้ำเงินนะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะชอบว่า จะเลือกใช้สีไหนแบบไหนอย่างไรนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับท่านผู้ชมสั่งไปนะครับ จะได้ตัวโช้ค แผงคอบนแผงคอล่างน็อตยึด นะครับ ทุกจุด นะครับ ได้ครบไป แต่ว่าท่านผู้ชมต้องไปแปลงแกนคอนะครับท่านผู้ชมจะนำไปปั้นรุ่นเวฟก็ต้องไปแปลงแกนคอเวฟใส่ คันนี้เป็นของโซนิกก็ต้องถอดแกนคอโซนิกไปที่โรงกลึงนะครับ แล้วให้โรงกลึงเขากลึงแกนคอโซนิกใส่เข้าไปที่แผงคอชุดนี้ นะครับ หรือเป็นรุ่นเทน่าเด็ด อะไรต่างๆก็ว่ากันไปสเมธนะครับ สามารถแปลงใส่ได้ทุกรุ่นนะครับ โช้ครุ่นนี้สามารถแปลงใส่ได้ทุกรุ่นย้ำอีกครั้งหนึ่ง ตุ๊กตาเฮนได้ไปนะครับ ครบเซตน็อตยึดตุ๊กตาเฮนได้ไปครบเซต แบบนี้ครับ น็อตยึดทุกจุดย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับน็อตยึดทุกจุดได้ไปนะครับ แกนล้อแถมไปให้ กาดโช้คได้แถมไปครบเซตหนึ่งคู่ซ้ายขวา นะครับบูทล้อ ได้ไปนะครับอ่าบูทล้อซ้ายขวาได้ไปแบบนี้ อ่าแล้วเราไปปรับแต่งอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้ล้อมันอยู่จุดกึ่งกลางที่สุดแบบนี้ นะครับทำยังไงก็ได้ให้ล้อมันอยู่จุดกึ่งกลางที่สุด กับหัวโช้คแบบนี้ นะเป็นอันใช้ได้นะครับผม แต่จุดสำคัญนะครับที่เราจะต้องทำการแปลงก็คือ ตัว ขาคาลิเปอร์ยึดปั๊มเบรกนะครับ จะต้องแปลงนะสำหรับ โช้คตัวนี้นะครับ รุ่นนี้ นะคลิปในการแปลงก็มีให้ชมนะครับสำหรับช่องนี้ วาย ทู เค วิบากบ้านๆกดชมที่ลิงก์นี้ได้เลยนะครับโอเค สายเบรกจะต้องเปลี่ยนนะครับ สายเบรกเดิมจะสั้นใช้ไม่ได้ จะต้องใช้สายเบรกยาวนะครับ ยาวอยู่ที่เท่าไหร่นะสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาครับ พร้อมส่งสำหรับสายเบรกยาวแบบตรงเป๊ะแบบนี้ ปั๊มเบรกบนนะครับ ก็เป็นปั๊มแต่งโอเคครับ มีครบเซ็ตครับผมที่นี่ วาย ทู เค วิบากบ้านๆครับผม สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่แฟนเพจ Facebook วาย ทู เค วิบากบ้านๆนะครับ ชุดแฮนด์จะต้องสั่งแยกนะครับ จะไม่มีแถมไปกับตัวโช้ค อ่าเป็นแฮนด์แบบไหนรุ่นไหนยังไงนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับสวิตช์แฮนด์นะครับเป็นสวิตช์แฮนด์เดิมนะครับ สามารถเปิดปิดไฟได้นะครับ ติดสวิตช์ off on off run นะครับ หรือสวิตช์ off run ที่เราเรียกติดปากก็คือ off run นะครับ ติดเข้าไปเพื่อทดแทนสวิตช์กุญแจนะครับ ไฟหน้าติดไฟ แอล อี ดี สิบสอง โวลต์เข้าไปแบบนี้นะครับ รุ่นนี้ดีนะครับ สั่งตรงรุ่นแบบนี้จากผมไปนะครับ แน่นอนมันจะทนต่อแรงกระชากไฟดีมาก และมีความสว่าง มากนะครับสำหรับไฟรุ่นนี้อ่าท่านผู้ชมท่านไหนที่สั่งไปแล้วไม่สว่างนะครับ ผมยินดีคืนเงินนะอ่าสว่างแน่นอนผมรับประกันครับผมใช้แล้วผมใช้ทุกคันนะครับ ทดสอบทุกคัน ดีนะครับ ดีเยี่ยมสว่างตาแตกเลยนะฮะโอเค ติดเข้าไปที่สวิตช์แฮนด์นะครับ ผ่านสวิตช์แฮนด์ตามปกติเข้าไปที่ขั้วไฟหน้านะครับ จบ โอเค ปลอกแฮนด์ซ้ายขวาเป็นปลอกแฮนด์แต่งนะครับ มือเบรกมือคลัตช์ อ่ามือเบรกมือคลัตช์นะครับ เป็นของแต่ง แต่ว่าสายคันเร่งอ่ะประกับคันเร่งอ่ะประกับคันเร่งอันนี้จะเป็นประกับคันเร่งเดิมของ Honda Sonic นะครับถ้ามีของเดิมที่ใช้ได้เนี่ยดีนะครับผมแนะนำให้ใช้ประกับคันเร่งเดิม ดีดีเยี่ยมนะครับมันลื่นดีสายคันเร่งจะใช้สายคันเร่งเดิมไม่ได้มันจะสั้นนะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นสายคันเร่งยาวรุ่นไหนแบบไหนอย่างไรนะครับแล้วก็วิธีการแปลงผมมีคลิปให้ชมสำหรับท่านผู้ชมที่มีใจสนับสนุนกันนะครับติดต่อสอบถามเข้ามานะครับผมมาดูที่สายคลัตช์นะครับจะใช้สายเดิมของ Honda Sonic ไม่ได้นะครับมันจะสั้นเราจะต้องใช้สายคลัตช์รุ่นนี้ อ่าติดตั้งเข้าไปตรงรุ่นนะครับแบบนี้เลยนะไม่ต้องแปลงอะไรเลยนะครับใส่เข้าไปกับจุดยึด ทั้งบนและล่าง นะจบๆแบบนี้เลย นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับครบเซตสำหรับชุดแต่งที่นี่ วาย ทู เค วิบากบ้านๆครับ สำหรับท่านผู้ชมที่สงสัยชุดโซ่สเตอร์หน้าหลังขนาดเท่าไหร่ เน้นย้ำนะครับชุดแต่งชุดอุปกรณ์ตกแต่งรอบคันแบบนี้สามารถติดต่อสอบถามได้ที่แฟนเพจ Facebook วาย ทู เค วิบากบ้านๆครบเซตจบที่เดียวที่นี่ วาย ทู เค วิบากบ้านๆครับ ความยาววัดจากปลายล้อหน้าถึงปลายบังโคลนท้ายยาวอยู่ที่สองเมตร ส่วนความสูงวัดจากที่นั่งคนขับจนถึงพื้นดินนะครับสูงอยู่ที่แปดสิบห้าเซนติเมตร สำหรับวิบากทรงสูตรไซส์นี้ขนาดนี้ ก็สามารถขับขี่ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะครับไม่ว่าตัวเล็กหรือตัวใหญ่สามารถขับขี่ได้แบบคล่องตัวเช่นเดียวกันครับสำหรับลิงก์ Facebook ผมจะแปะเอาไว้ที่ใต้คลิปที่ YouTube นะครับกดติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับขาดตกบกพร่องส่วนไหนกราบขออภัยเป็นอย่างสูงสามารถคอมเมนต์สอบถามมีส่วนร่วมกันเข้ามาได้สำหรับท่านผู้ชมที่พลาดชมคลิปป้านกดชมตรงนี้คลิปแจ้งงบประมาณแต่ละรุ่นจบไปที่เท่าไหร่ กดชมตรงนี้ ที่ YouTube เท่านั้นคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม Let's go.